กุ้งเห็นข่าวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ มีดราม่าถึงผีนุ่มกรรชัยและก็รายการโหนกระแส ที่มีคนมาตำหนิ อ่าแล้วก็ว่าดราม่าว่ารายการโหนกระแสชอบทำไมชอบทำแต่เรื่องผัวเมียให้อะไรกับสังคมทำไมไม่ทำเรื่องโน้นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ยนะคะจนพี่นุ่มอะต้องออกมาชี้แจงว่าแกก็อยากจะทำไล่ๆเรื่องอย่างที่ทุกคนต้องการนะนะ แล้วก็ อ่าจนมีกระแสดราม่าอะไรต่างๆแล้วก็คิดว่าหลายๆคนว่าเนี่ยเออทำแต่เรื่องผัวเมียทำไมทำแต่เรื่องนี้ไม่ได้ไฮไลท์กุ้งยีบอกอะไรพันนี้นะ ฟังให้ดีนะ นี่ขนาดว่าโหนกระแส ออกข่าวที่ มี case study มีกรณีศึกษามีกรณีตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องชู้ เรื่องการขอบซ้อนเรื่องโลกใบที่สองสามสี่ห้าเรื่องการหมากชูไล่ผัวเรื่องการมัวกิเลสตัณหาราคะมากมายมหาศาลขนาดนี้นี่ ต้นว่าคนในสังคมไทยนี่มันคิดได้กันบ้างไหม ไม่เลยนะ เพราะอะไรเรามาแต่กุ้งคิดพันนี้เพราะมันยังมีอยู่ให้เห็นในเห็นในอยู่เรื่อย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  อยู่แต่ว่าเมื่อไร อีโบแต่ดัดจริตอะทำว่าเออรับไม่ได้ไม่ชอบดูมีแต่เรื่องผัวเมียไม่ให้อะไรกับสังคมเนี่ยมันจะยอมรับความจริงสักทีว่าเรื่องพวกเนี่ยมันคือเรื่องไกลตัว นี่ขนาดว่าเขาทำให้แลกกันบ่อยบ่อยบ่อยทุกอาทิตย์ทุกเดือน แล้วก็มีไล่ไล่อีพีไล่ไล่ตอนซ้ำๆเดิมเดิมไม่ว่าจะเป็นวงการทหารตำรวจข้าราชการพิตตี้นางโชว์นักมวยนักร้องดารานายแบบผู้มีชื่อเสียงหรืออาชีพใดๆแม้กระทั่งพระ หรือผู้ถือศีล ชาติไหนศาสนาไหนก็ตาม ก็เห็นไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้คนมีสามัญสำนึกเทว่าจะลด กิเลสตัณหาราคะเทว่าหยุดเลิกมัวในกามารมณ์กันได้ที่นี่ นี่ขนาดโหนกระแส มีข่าวอยู่แต่เนี่ยคือกระตึกคลึกโครมอยู่ทุกๆเคสทุกๆเคสหลายๆเคสหลายๆเคสก็กูเห็นอย่างไหม ก็ยังมีออกมาเรื่อยๆและนะก่อนหน้านี้นักร้องลำไยไหทองคำ ตูมไปที่อีกแล้วพันนักร้องลำไยไปไม่กี่วันหามาโตโน่ ถึงถามว่า ช่วงที่มีข้าวลำไยเห็นโตโน่ช่วงนั้นมันคั่วกันอยู่ไหมมันคั่วกันอยู่ถ้าเกิดว่ามันได้ตามข้าวมันได้แล่แล้วก็ สะกิดต้มซะมันสำนึกกันมันอาจจะละอายชั่วกลัวต่อบาปแล้วก็ คนอาจจะทำหน่อยลงก็ได้แต่นี่เบอร์ไม่ไม่แพร่มเดียวถึงไปว่าพี่นุ่มไปว่ารายการโหนกระแสใส่ รายการโหนกระแสกุ้งบอกตรงๆนะไม่ว่าจะเป็นโหนกระแสทกไม่เที่ยง คือกุ้งอ่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้ซ่องรายการนี้เนื่องจากว่าชอบสไตล์การจัด อ่าการจัดรายการไม่ว่าจะเป็นของพี่นุ่มหรือว่าของคุณทินชูกมลกิจนะ กุ้งชอบมากสองคนนี้คือสไตล์แตกต่างกันนะแต่กุ้งชอบของทั้งสองคนนี้มากๆรายการอื่นมีมั่งปราบปรายนะแต่กุ้งจะเก็บรายละเอียดเกือบเกือบทุกรายการเพราะว่ากุ้งชอบดูเนื่องจากว่าให้ความรู้เรื่องกฎหมาย เป็นอย่างดี นะคะเป็นอย่างดีกุ้งชอบดูนะคะว่าเออในช่องทางกฎหมายถ้าเกิดเหตุแบบนี้เราจะสามารถต่อสู้หรือแนะนำให้กับคนรอบตัวอยากช่วยคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยอย่างไรได้บ้างอันนี้คือสิ่งสำคัญนะ แต่ถามว่า อุทาหรณ์ที่เขาเอามาให้แล่ทุกอย่างอ่ะถ้าเราเอาไปปรับใช้เอาไปซ่อนโลกซ่อนล้านคนที่มีโลกมีล้าน มันเอาไปซ่อนได้ไง แต่เดิมที่อาจารย์อาจารย์ตินว่าเนี่ยคนที่โพล่งพิมพ์มัน ค่าเน็ตเมืองไทยมันโทกไง โทกกัน วันหนึ่งเก้าบาทป่ะนี้พอเติมปุ๊บมันมือ ชาติเทวามอยู่บ้านไม่ใครใส่ปากหรือว่าไหมก็เลยต้องมาพิมพ์ลงโซเชียล ลงโซเชียลว่าเออทำไมรายการนี่นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเออไม่ดีเลยปันนั่นปันนู่นปันนี่ ถึงจะ enter ลงไป วาง และอีกอย่างหนึ่งคืออาจารย์ตรินบอกว่าตอนเด็กๆแม่จับแหล่งเขย่าแรงอาจารย์ตรินที่ว่าเป็นอาอาจารย์วิเคราะห์อาชญาวิทยาวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์นะนะ แกว่าแม่อาจจะจับแหล่ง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 ของเหลวในสมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักพอตอนเด็กยันสมองอย่างบางก็เลยงู พองูถึงนี่จะให้คิดอะไรแต่สลับซับซ้อนนั้นคิดไม่เป็นคิดได้แต่สิ่งโง่งูก็เลยพิมพ์มาได้แต่มันงูงูออกมาการแสดงความคิดเห็นแต่งูงูมันง่ายไงง่ายว่าการคิดสลับซับซ้อน อันนี้นะอันนี้กูไม่ได้แล่งเองนะอาจารย์ติ๋นเป็นคนพูดให้ฟังจากการวิจัยจากการเก็บข้อมูลต่างๆของแกแหละแกบอกพนันซึ่งกุ้งเห็นด้วยอย่างมาก แกแนะนำด้วยนะว่าถ้าไม่เตะทำเปลือยบ่เตะพิมพ์อะไรงงๆไปปะเนียน ให้เก็บเวลาเติมเน็ตนั้น ปิดเน็ตแล้วไปเรียนหนังสือ เพิ่มพูน รอยยักษ์ในสมองจะได้คิดมากๆก่อนที่จะเม้นอะไรออกมาแต่ละอย่างจะได้ไม่ต้องโชว์โง่มันที่เขาว่ากันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคือพี่นุ่มจะทำรายการโหนกระแสในตอนไหนอะไรก็ตามกุ้ง support ทุกๆ อี พี อี พี ไหนกุ้งไม่ชอบกุ้งก็แค่ไม่ดูแค่นั้นเองคือจบ เพราะฉะนั้นคือ โหนกระแสมีจันทร์ถึงศุกร์แค่ห้าตอนเรื่องในประเทศไทยมีเป็นร้อยวัดร้อยอย่างพันอย่างอีให้แกลงโทกหลัดดวงโทกปลายติดปลายคิดตอลิดของแต่ละคนในโทกใจทุกอย่างมันคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคือรายการโหนกระแสเขาก็ต้องกินต้องใช้พนักงานเขามีเป็นร้อยเป็นพันชีวิตเขาก็ต้องการเรตติ้งต้องการสปอนเซอร์ เพื่อที่จะไปมีรายให้จ้างให้มีเงินมีรายได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือเขาทำให้แลกกันแล่ถ้าไม่อยากแลกกันไปแลกรายการเอิญ เข้าใจหรือไม่ อืมทำต่อไปค่ะพี่นุ่มเรื่องอะไรฉันก็แล่เรื่องอะไรที่ฉันไม่ชอบฉันก็ไม่แล่แค่นั้นเลยคือจบแต่ถ้าอันไหนแต่พี่นุ่มทำไม่ถูกไม่ตองไม่หม้อไม่ควรฉันก็มีตำหนิตีติงได้ตามประสาคนที่รักพี่นุ่มจริงเข้าใจหรือยังคะเครื่องแกงคุณนายทองคำค่ะ นี่ขนาดเขาทำให้แล่มึงอีแล่เรื่องอะไรอะไรซอต่อโง่ขี้ช่อขี้โกงกันดึก <laughs> เรื่องพ่อเมียได้ดีแล้วแต่ตอกซ่ามันสำนึกกันไปมั่ง นี่หรือเมืองพุทธประเทศไทยเมืองพุทธแย่งผัวแย่งเมียกันช่ำ กุ้งนางนะคะ
ตอนนี้ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่า กันจอมพลัง กับนายกเบี้ยวกับพีทบีเอ็ม แล้วนะครับ เรื่องนี้มันน่าจะจบแบบ happy ending แต่มันมีเรื่องใหม่ซ้อนในเรื่องเก่าก็คือสสเต้ พระรามเจ็ดครับ ได้ออกมาประกาศว่า มีคน จ้างมือปืน ไปเก็บ คุณกันจอมพลังครับ ในราคาหนึ่งล้านบาท จ่ายไปแล้วห้าแสนบาท เตรียมทำงาน กรณีนี้ถ้าเป็นการพูด เรื่องตลกขบขันมันไม่ควรพูดนะ ไม่ควรจริงๆเหมือนกับเราไปอยู่บนเครื่องบินแล้วเราไปพูดตลกขบขันว่า เรา เอาระเบิดมาด้วยไม่ต่างกันเลยครับ เพราะมันกระทบกับหลายด้าน กระทบกับนายกเบี้ยวด้วย คนก็คิดว่านายกเบี้ยวเนี่ย ไปจ้างมือปืน มาเก็บคุณกันจอมพลัง ทั้งๆที่ มันเป็นไปไม่ได้ครับ คือเรื่องแค่นี้ มันไม่ต้องถึงขั้นฆ่าขั้นแกล้งกันหรอกครับ และเงินหนึ่งล้านบาทที่จะไปจ้างมือปืนนะครับเอามาซื้อรถใหม่ให้กับลุงป้ามันง่ายกว่า <laughs> จริงๆ แต่หลายคนมองเป็นเรื่องตลกขบขันแต่ สำหรับผมนะไม่ใช่เรื่องตลกขบขันอันนี้เป็นเรื่องตลก ตลกจืดครับ เป็นคอมเมนต์ คอนเทนต์ขยะครับ นะสสเต้ พระรามเจ็ดนะครับจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงพรรค พรรคการเมืองที่ตัวเองสังกัดด้วย พรรคเขากำลังดีวันดีคืน อย่ามาเสียหายเพราะเรื่อง ที่พูด เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแบบนี้เลย นะ เชื่อผมครับ จากผมครับ ดอกเตอร์กิจพิษณุโลก